ผมเห็นตำหนิในบล็อกแล้วนะครับผมเห็นตำหนิในในบล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ด้านในนี้ครับด้านในนี้ด้านในนี้นะครับสายเป็นอย่างนี้ครับหลวงพ่อรวยจะเป็นลักษณะ แบบนี้หมดเลยนะครับของแท้นะครับ สวัสดีครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู เลสหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับรุ่นรวยเหลือล้นนะครับ รุ่นล่าสุดเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองนะครับออกเมื่อประมาณวันที่ หก ธันวาคมนี่เองนะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นมูลนิธิสร้างนะครับรุ่นมูลนิธิหลวงพ่อรวยสร้างนะครับ รุ่นนี้มีผมที่ผมเห็นนะมีทั้งหนึ่งบาทสองบาทแล้วก็สี่บาทนะครับที่ผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นสี่บาทไม่ได้ลงยานะครับเป็นสี่บาทไม่ได้ลงยาไม่เอี่ยมอ่องจากวัดเลยนะครับนี่ ผมก็ไม่กล้าจับมากอะไรนี่ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณคุณสำริดไทยเขียวนะครับเจ้าของเลสนะครับเจ้าของเลสหลวงพ่อรวยนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลองเอากล้องมาส่องดูนะกล้องมาส่องดูรายละเอียดนะครับเพราะว่า ของหลวงพ่อรวยนี่จะมีปลอมอะไรเยอะนะครับมีปลอมค่อนข้างเยอะนะครับบางทีก็ตามหลังกันมาจะดูว่า ต่อโค้ดตรงไหนยังไงตอกตัวเลขอะไรยังไงนะครับตอกตัวเลขอะไรยังไงนะครับ อันดับแรก ขอส่องตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ หน้าตาหลวงพ่อเลยนี่ครับ ผมต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า นี่ครับ เพราะว่าของใหม่ครับเงาวิ้งครับจากวัดนะครับนี่นะครับ นี่คือหน้าตาหลวงพ่อนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ พอดี ของใหม่ของเงาอาจจะสะท้อนไฟนิดหน่อยครับผมถ่ายคลิปกลางคืนนะครับเดี๋ยว นะครับ นี่ดูภาพโดยรวมนะครับหน้าตาหลวงพ่อนะครับนี่ อันนี้ดูรูปไก่นะครับเป็นเหมือนไก่ฟ้านะครับไก่ฟ้านะครับนี่ ดูลักษณะทั่วไปนะครับจุดไข่ปลานะครับสังเกตให้ดีนะครับ งานเรียบร้อยมากครับงานนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งลักษณะไก่ก็ คล้ายๆกันนะครับนี่นะครับ ตรงยันนี่สี่มุมนะครับ ผมเห็นตำหนิในบล็อกแล้วนะครับผมเห็นตำหนิในในบล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพื่ออนาคตมีปลอมมานะครับ ไม่ว่าอะไรจะทันหลวงพ่อไม่ทันหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ ช่างปลอมก็ปลอมหมดแล้วครับปลอมมาขายถูกๆนะมาหลอกคนโลภนะ หลอกคนไม่รู้นะครับไม่ใช่หลอกคนโลภหรอกคนไม่รู้นะครับผมใช้คำพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่มาหลอกนะครับทำให้ บางทีคนไม่รู้ก็งบน้อยก็อยากจะได้ของหลวงพ่อมาก็จะเช่าเออเห็นว่าถูกนะครับแต่ต้องศึกษาให้ดีนะครับ สมัยนี้ไม่มีคำว่าฟุกนะครับพระใหม่นี่ฟุกยากนะครับฟุกยากนะครับ อย่างน้อยก็ต้องโดนราคาวัดแหละครับนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูตำหนิในบล็อกนะครับเมื่อกี้ผมเห็น แวบๆตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ เผื่อเจอนะครับด้านในนี้ครับด้านในนี้ด้านในนี้นะ จะมีเสี้ยนวิ่ง เป็นเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเลยนะครับตรงนี้นะครับ แถวแถวนี้นะเดี๋ยวผมกล้องส่องให้ดูตรงนี้นะเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเลยนะครับ จดจำไว้นะครับนี่ ไฟอาจจะไม่สว่างต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยน จดจำไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ของจากวัดเลยนะครับนี่แต่แท้มาจากวัดเลยนะครับนี่ นี่จะเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนอยู่นะครับ แถวแถวพื้นเหรียญนะครับเต็มนี่นะครับนี่ จดจำไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่จะเป็นเสี้ยนเต็มนะครับไขว้ไปไขว้มาอยู่นะไม่ใช่ว่าเป็นทางเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวดูด้านหนึ่งนะครับดูด้านหนึ่งเป็นหรือเปล่าผมคิดผมก็เห็นแวบๆเหมือนกัน ด้านนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับเป็นด้านเดียวนะครับ ด้านนี้จะเป็นเส้นบางๆคมๆนะครับด้านนี้นะ นี่เป็นตำหนิในบล็อกครับจำไว้ครับอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งครับกันลืมนะครับกันลืม นี่นะครับ ตรงที่จุดไข่ปลานี่นะครับตรง นี่ครับเป็นเสี้ยนอย่างนี้เลยนะครับเสี้ยนเต็มเลยวิ่งเต็มเลยนะครับนี่ ผมชี้ให้ดูนะครับชี้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งรำคาญนะครับเพื่อความ ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเสี้ยนนะครับใต้นี้นะครับใต้ร่องนี้จะเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนไปนะครับตรงนี้ก็เป็นเสี้ยนไปตรงนี้ก็เป็นขึ้นตรงๆนี้นะครับ แถวนี้จะมีเสี้ยนหมดนะครับเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเยอะๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดูด้านหลังบ้างครับดูด้านหลังบ้างนะครับดูด้านหลังบ้างนะครับ ดูโค้ดนะครับโค้ดตอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดเป็นแบบนี้นะครับนี่ ผมจะเอาให้ชัดเจนนะครับ ลองหาโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับต้องขออภัยเลยครับ นี่นะครับลักษณะโค้ดนะครับ แล้วตัวเลขนะครับตอกนี่นะครับ หนึ่งห้าเก้าหนึ่งนะครับนี่ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง นี่ปีพศตัวหนังสือนะครับ เป็นแบบนี้ครับ รวยเหลือล้นนะครับ ชื่อดีด้วยนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ใครรวยเหลือล้นก็มาแบ่งผมบ้างนะครับใครรวยเหลือล้นก็มาแบ่งผมบ้างนะ ใครรวยเหลือล้นก็มาแบ่งผมมาครับเหลือก็เก็บไว้ก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะเสียครับถ้ามันเหลือนะ มาแบ่งผมนี่ลักษณะยันนะครับ คมชัดนะครับ ยันนี่คมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ดูด้านยันด้านนี้บ้างนะครับ ผมให้ดูความคมความคมเป็นอย่างนี้นะของแท้นะครับความคมของยันนะครับตัวอุตัวอะไรเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนว่ามูลนิธิมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับวัดวัดตะโกหลวงพ่อรวย ปราสาทที่โกนะครับเขียนไว้งี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูสายนะครับสายเป็นอย่างนี้ครับหลวงพ่อรวยจะเป็นลักษณะ แบบนี้หมดเลยนะครับของแท้นะครับเหล็กของแท้เป็นอย่างนี้หมดครับสายนะครับอย่างนี้นะใหญ่ๆนี่นะ นี่ครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับนี่นะครับอย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาอีกเส้นมาเทียบให้ดูนะครับ สายถ้าเก๊มาปลอมมาจะไม่ค่อยเหมือนนะครับ เส้นหนึ่งคนละรุ่นกันนะครับคนละรุ่นกันเนี่ยเห็นไหมครับ คนละรุ่นกันครับแต่สายแต่ลักษณะคล้ายกันนะครับเหมือนทำที่เดียวกันนั่นแหละครับ งานเดียวกันนะครับสายเลสนะ ลักษณะนะครับ จดจำไว้นะครับท่านผู้ชมจัดจดจำไว้นะครับพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ รุ่นรวยเหลือล้นนะครับกล่องเป็นอย่างนี้นะครับกล่องนะครับนี่กล่อง กล่องรุ่นรวยเหลือล้นนะครับแป๊บหนึ่งนี่นะครับ นี่นะ นิยมกันมากครับ คนที่ไปเอามาจากวัดก็บวกกันเส้นละสองพันสามพันเลยนะครับผมเห็นนะ โทรท่วมกันไป ตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ